สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันพฤหัสวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้จะนำเอาบทอ่านจากจดหมายถึงดิโอเยตัสในหัวข้อบอกพระเป็นเจ้าทรงเผยแสดงความรักของพระองค์โดยทางพระบุตรมีเขียนไว้บอกว่าพระองค์ทรงวางแผนเป็นแผนการอันยิ่งใหญ่และมหัศจรรย์และทรงให้พระบุตรแต่องค์เดียวของพระองค์เท่านั้นทรงรู้ตลอดเวลาที่พระองค์ทรงสงวนความลับข้อนี้และรักษาพระดำรินี้ไว้ก็ดูเหมือนว่าพระองค์ทรงละเลยไม่ทรงห่วงใยพวกเราแต่โดยทางองค์พระบุตรแต่โดยทางองค์พระบุตรแต่องค์เดียวนั้นพระองค์เท่านั้นทรงรู้ตลอดเวลาที่พระองค์ทรงสงวนความลับนี้และรักษาความลับนี้ไว้เป็นที่รู้โดยทั่วว่าทันทีที่พระองค์ประทานให้เราพระพรทั้งหมดซึ่งมนุษย์เราไม่เคยคาดคิดทั้งไม่อาจเห็นหรือรู้จักได้ด้วยตัวเอง เมื่อพระเป็นเจ้าทรงจัดเตรียมแผนการทั้งหมดนั้นโดยปรึกษาหารือกับองค์พระบุตรแล้วพระองค์ทรงคอยชั่วขณะทรงปล่อยให้มนุษย์เจริญชีวิตตามอำเภอใจปล่อยตัวไปตามราคะตัณหาและหลงทางไปตามความพึงพอใจและความปรารถนาของเขาไม่ใช่ว่าพระองค์ทรงพอพระทัยในบาปของเรา พระองค์ทรงยอมทนเท่านั้นพระองค์มิได้ทรงเห็นชอบกับยุคแห่งบาปแต่พระองค์ทรงวางแผนการสำหรับยุคแห่งความศักดิ์สิทธิ์เมื่อปรากฏให้เห็นว่าชีวิตของเรานั้นมีความไม่เหมาะสมพระทัยดีของพระองค์นั้นก็ทรงทำให้เราสมควรได้รับความศักดิ์สิทธิ์เมื่อเป็นที่ชัดแจ้งว่าเราไม่สามารถจะเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าได้ด้วยพละกำลังของเราเอง เราจะสามารถทำดังนั้นได้ด้วยฤทธิ์อำนาจของพระองค์ เมื่อความชั่วร้ายของเรานั้นถึงจุดสุดยอดจะปรากฏชัดแจ้งว่าผลตอบแทนคือความทรมานและความตายใกล้เข้ามาแล้วดังนั้นถึงเวลาแล้วที่พระเป็นเจ้าจะทรงแสดงพระทัยดีและฤทธานุภาพของพระองค์ความรักและพระทัยกว้างขวางของพระเป็นเจ้าจะสุดหยั่งถึงพระองค์ไม่เคยทรงรังเกียจหรือปฏิเสธหรืออาฆาตต่อเรามนุษย์เลยตรงกันข้ามพระองค์ทรงภาคเพียรอดทนเมตตาสงสารและทรงรับแบกบาปของเราเองพระองค์ประทานพระบุตรของพระองค์เป็นข้าไถ่เรา ผู้ศักดิ์สิทธิ์ทรงไถ่คนชั่วช้าผู้ปราศจากบาปทรงไถ่คนบาปคนชอบธรรมทรงไถ่คนอธรรม ผู้ไม่รู้จักเปื่อยเน่าไถ่ผู้เปื่อยเน่าผู้ไม่รู้ตายทรงไถ่ผู้รู้ตายจะมีสิ่งอื่นใดอีกหรือที่สามารถลบล้างบาปของเรานอกจากความบริสุทธิ์ของพระองค์ พวกเราคนชั่วช้าและคนบาปจะพบความศักดิ์สิทธิ์ได้ที่ไหนนอกจากในพระบุตรองค์เดียวของพระเป็นเจ้าการแปรสภาพอันน่าพิศวงแผนการที่ลึกลับพระพรที่ไม่อาจคาดคิดได้ความชั่วร้ายของคนจำนวนมากถูกซ่อนบังไว้ในองค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์และความศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์แต่ผู้เดียวทำให้คนบาปมากมายนั้นกลับเป็นผู้บริสุทธิ์ครับนี่ก็เป็น สิ่งที่พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงเปิดเผยให้เราทราบโดยผ่านทางผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับวันนี้ก็หัวข้อพระเจ้าเผยแสดงความรักของพระองค์โดยทางพระบุตรเราก็ทราบดีนะเป็นความเชื่อหลักของเราอยู่แล้วบอกว่าพระเป็นเจ้านั้นทรงรักมนุษย์เหมือนกับที่สองวันก่อนก็บอกแล้วเมื่อรักมนุษย์แล้วก็ปรารถนาที่จะให้มนุษย์นั้นเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ แล้วเมื่อพระองค์สร้างมนุษย์มาก็ให้มนุษย์นั้นมีอิสระบอกไปแล้วให้มีเสรีภาพในการเจริญชีวิตตัดสินใจทำดีทำไม่ดีด้วยตัวเองและเมื่อมนุษย์ทำไม่ดีแล้วก็ทำผิดทำบาปหลงไปละทิ้งพระเจ้าไปอะไรต่างๆพระเป็นเจ้าก็ตามตามพระสัญญานั่นก็คือส่งผู้ที่จะมากอบกู้มาไถ่กู้มนุษย์นะเราจึงเรียกว่าการไถ่บาปของพระเยซูเจ้านั้นก็คือมาให้เราพ้นจากความบาปผิดต่างๆแล้วก็นำเรากลับไปหาพระองค์อีกครั้งหนึ่งพระองค์ไม่ได้ใช้วิธีอื่นใดนะนอกจากเป็นพระองค์เองพระเยซูเจ้าก็เป็นพระเป็นเจ้าใช่ไหมก็เป็นพระองค์เองนั่นแหละที่ลงมาเพื่อจะได้มายอมถวาย ยอมมาตายในความเป็นมนุษย์นั้นตายเพื่อเราจะได้ มีชีวิตอีกครั้งหนึ่งตายเพื่อมนุษย์ตายเพื่อเป็นค่าไถ่มนุษย์ให้พ้นจากความบาปผิดและความตายฝ่ายโลกนี้ฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณเพื่อจะได้เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ตลอดนิรันดรในสวรรค์นี่คือวิธีการที่พระเยซูเจ้าทำเพราะฉะนั้นพระเป็นเจ้าก็วันนี้ก็พูดเปิดเผยชัดแจ้งโดยผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เป็นแบบอย่างบรรดานักบุญอะไรต่างๆที่เราได้เคยได้ฟังได้ยินมาคำสอนต่างๆที่เรารู้สำคัญก็คือเมื่อเรารู้แล้วแล้วเราได้เชื่อได้วางใจในพระองค์ไหมสำคัญคือเรามีความเชื่อความวางใจในพระองค์มากน้อยแค่ไหน หรือว่าเรารู้เฉยๆถ้ารู้เฉยๆมันก็เป็นแค่ความรู้แต่ว่าถ้าเรารู้แล้วนำไปปฏิบัติสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงสอนเนี่ยคือวิถีทางคือ การเดินทางที่จะละทิ้งความไม่ดีต่างๆของเราเนี่ยเพื่อเราจะได้ก้าวเข้าไปและเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้า อีกครั้งหนึ่งเมื่อชีวิตของเราจะต้องจากโลกนี้ไปนี่คือสิ่งที่ พระเยซูสอนตลอดในชีวิตที่พระองค์ลงมาบังเกิดในโลกนี้ถ้าเราอ่านพระวรสารเราจะเห็นสิ่งที่พระเยซูสอนก็คือเรื่องนี้เองข่าวดีก็คือ องค์พระเยซูเจ้าและคำสอนคำสั่ง แบบอย่างที่พระองค์ได้ทรงกระทำให้เราเห็นเป็นพยานนะครับเพราะฉะนั้นขอให้เราได้ พยายามที่จะใช้ชีวิตของเรานั้นด้วยความมั่นใจด้วยความวางใจเชื่อและศรัทธาในพระองค์เสมอ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ